มาถึงก็เปิดคลาสสอนภาษาไทยกันเลยนะคะ ว่าแต่นักเรียนคนนี้กระรอกน้อยนะ จะ up skill ขนาดไหน เดี๋ยวพวกเราไปดูกันนะคะว่าหวีดแรงมากไม่รักไม่ได้แล้วนะ
ก็วันนี้ได้ข่าวว่าร้อนมากๆ แล้วก็อาจจะมีฝนตก ไม่ทราบว่าทุกคนเตรียมเสื้อกันฝนมาปะคะเนี่ยเตรียมมาใช่ปะโอเค โอเค ดีมากค่ะ เพราะว่า I'm saying 이따가 비 올 수도 있으니까 우비 챙겼냐고 물어봤는데 다 챙겼대. 아
อ่ะอ่ะรู้เรื่องกับเขาแล้วนะคะ ตอนนี้อ่ะแล้ว
ดีมาก ดีมากค่ะ Bangkok ดีมากค่ะ Bangkok ดีมากค่ะ
เอาซิ สองสามฤดูในวันเดียวนะคะ พอน้องลิสเล่าว่าอ๋อเนี่ยค่ะ พี่พี่มีเสื้อกันฝนหรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะมีฝนตก ทั้งๆที่ตอนนั้นก็คือร้อนเปรี้ยงมากนะ ช่วง sound check นะคะ น้องแชงก็บอกว่า Bangkok ดีมากๆค่ะนะน้องแชงหนูลูกมันทั้งร้อนทั้งฝนหนูยังบอก Bangkok ดีมากๆนะคะ คือแอดจะบอกว่าน้องแชงนั่นแหละค่ะดีมากๆนะคะ ต้องบอกว่าได้ภาษาไทยเยอะ เพราะว่าครูเก่งค่ะ คุณหนูลิสไม่มีนะคะไม่เรียวอ่ะไม่มีมีแต่ของกินอร่อยอร่อยนะแซ่บๆนะคะมาแบบว่ายั่วยวนนะนักเรียนของตัวเองแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้มาถึงหม่ำอะไรกันไปบ้างแล้วนะ ซึ่งก็บอกว่าความฮาของเพื่อนคู่นี้คือเยอะมากนะคะ แล้วก็น้องแชงก็คือจะไม่ฟินได้ยังไง ได้เสื้อนะเป็นเจ้าแฮงกลับบ้านไปด้วยแอดรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวต้องมีลงภาพ ไอ จี แน่นอน น้องแชงกับเสื้อเจ้าแฮงเก๋สุดๆนะคะ ใครเป็นคนหาทำกันเนี่ยคือเลิศมากนะจ๊ะอ่ะนอกจากนี้ยังพูดภาษาไทยไฟแลบกันอีกนะคะ ที่สำคัญก็มีการแซวอ่าแซวกันหน้างานนะคะ เพราะว่ามันมีท่อนหนึ่งที่จะแบบมีตัวย่อเนอะ F อะไรแบบเนี้ย F love you อะไรแบบนี้นะ แล้วน้องแชงก็เลยทำให้นึกถึงท่านิ้วกลางของหนูลิสขึ้นมานะคะ ก็แซวกันไม่หยุดแบบนี้ เรียกว่าแซวจนหลานบวชเลยทีเดียวละค่ะ ดูความแสบค่ะขำเสร็จก็ ไม่ใช่ขำเสร็จสิแซวเสร็จก็กลิ้งลงไปเลยทีเดียวนะคะ ก็คือบัญหาไม่ไหว เพราะว่าน้องลิสโกจับได้นะ ตอนนั้นไปชูเต็มกล้องเลยอ่ะผู้ชมเป็นหมื่นเยอะอ่ะเขินแทนนะคะ พอมาตรงนี้ค่ะ มีท่อนที่มันแหมเกี่ยวข้องหน่อยแล้วก็น้องแชงเขาก็จัดให้อีกแล้วนะคะ แต่รอบนี้เจ้าหนูก็เกือบหลงกลอยู่ดีค่ะ เมื่อกี้ก็ทำท่าออกมาหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าดีว่านอนเยอะนะจ๊ะ ตั้งสติได้ค่ะสำหรับวันนี้ ก็นะ วันนี้เป็นที่เลื่องลือมากเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนี่คือ Thailand only มากนะคะลำพังใช้ชีวิตประจำวันยังจะตายนะคะ อันนี้คือสาวๆมาเล่นคอนก็ต้องส่งกำลังใจด้วย ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนนะคะ แต่ลิซ่าผิวดีแล้วก็สู้อากาศไม่ไหวนะทุกคนคือสู้สุดฤทธิ์นะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่า โอ้โห แบบผิวน้องที่เวลามันต้องแดดเมืองไทยเนี่ยคือมันมีออร่ามากนะคะ แล้วก็ขาวผ่องเป็นยองใหญ่มากเลยนะจ๊ะ เพราะว่านี่แหละผิวดีดูแลตัวเองดีด้วยนะคะ แล้วก็พื้นฐานดีด้วย แล้วก็อยู่เกาหลีเนอะทุกคนเนาะอาหารการกินก็คงจะดีอะไรแบบนี้นะคะแหมพูดไปก็อิจฉานะ ก็วันนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยตอนนี้กำลังเล่นจริงกันอยู่นะจ๊ะ ภาพเพิ่มบรรยากาศเดี๋ยวมาเล่ามาเมาส์กันต่อนะคะ ทุกคนตามติดได้เลยทาง LisaWay แล้วก็อภินิวส์ค่ะ เจอกันคลิปหน้ารับรองว่ามีประเด็นฮอตๆแน่นอนนะคะ ในตอนแสดงจริงนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนอยู่กับบรรยากาศ encore ของ Blackpink World Tour in Thailand รอบที่สองแล้วจ้า
ใช่ไหมคะ ใช่แล้วก็เราเพิ่งกลับมาวันนี้อีก คือรู้สึกว่าปีนี้แบบเราเจอกันบ่อยไหมใช่ปะบ่อยบ่อยเนาะ <laughs> ค่ะก็วันนี้ได้ข่าวว่าร้อนมากๆ แล้วก็อาจจะมีฝนตก ไม่ทราบว่าทุกคนเตรียมเสื้อกันฝนมาปะคะเนี่ย เตรียมมาใช่ปะโอเคโอเค